สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป Random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป Random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ใครที่จะสื่อสารหรือว่าติดต่อมาหาคุณนะคะ ใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ขอเริ่มต้นที่พลังงานนะคะของชาวธาตุลมค่ะ ไพ่มีขึ้น The Hermit นะคะ มี The Emperor The Fool แล้วก็ Temperance ค่ะ เป็นพลังงานของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนาะ ชีวิตของชาวธาตุลมในเวลานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่าง บางคนย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัย หรือมันมีการแบบปรับเปลี่ยนในเรื่องราวของ quality แบบออฟไลน์นะคะ คุณภาพชีวิตหลายๆด้านอาจจะปรับเปลี่ยนแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือในช่วงนี้อยู่ในโหมดของการที่คุณจะได้ปรับตัวกับสิ่งต่างๆนะคะ แต่มนคิดว่าคุณมีเกณฑ์ในการที่จะได้เจอกับสิ่งแวดล้อมแนวโน้มอะไรใหม่ๆในการใช้ชีวิตเนาะ ภาพรวมพลังงานความรู้สึกตรงนี้ The Fool มนคิดว่ามันเป็นการที่คุณจะอยากมองหาทางเลือกโอกาสที่เรารู้สึกว่า Freedom มากขึ้น รู้สึกว่ามีอิสระในการที่เราจะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของเราเองมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นแนวทางในแง่มุมของความรู้สึกเนาะที่ว่ามันจะ Freedom มากขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับพลังงานตัวตนของคุณนะ ทิศทางตรงนี้มนว่ามันจะมีสเต็ปที่คุณอาจจะแบบชีพจรลงเท้า เดินทางบ่อยนะคะ หรือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในโหมดของการแบบไปนู่นมานี่ตลอด คุณมองหาความมั่นคงในชีวิต แล้วมนรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีวุฒิภาวะที่มากยิ่งขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองนะคะ แล้วก็มีสเต็ปของความมั่นคง ความมั่นใจกับสิ่งต่างๆที่มากขึ้น มีพลังงาน The Hermit ขึ้นมานะคะ คือเป็นในแง่มุมของการแบบเป็นตัวของตัวเอง การได้มีโลกส่วนตัว การได้มีช่วงเวลา การได้มีมุมที่เป็นแบบตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ เราว่ามันเป็นลักษณะของโอกาสบรรยากาศทางความรักกันนะคะ ที่จะก่อเกิดขึ้นนะ มนคิดว่ามีการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงที่มากขึ้นนะคะ เป็นการต่อยอดในเรื่องราวของความเป็นตัวตนของคุณเนาะ เหมือนทำให้เราแบบได้มีเวลาตกผลึกกับตัวเอง ทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นว่า เป้าหมาย หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ ที่แท้จริงแล้วเราต้องการอะไร เรามีพลังงานแบบไหนนะคะ บางทีเหมือนกับว่าเราวิ่งตามแนวทางบรรยากาศอะไรต่างๆในความรู้สึกเนาะ แล้วก็มันยังไม่ได้แบบเป็นสเต็ปของการที่มันจะไปถึงจุดนั้น แต่มนอยากให้คุณแบบเชื่อมั่นว่าสเต็ปต่อจากนี้ที่คุณก้าวเดินน่ะ มันจะต่อยอดไปสู่ทิศทางของความมั่นคงมั่นใจให้กับคุณได้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยเนาะว่าใครที่เขากำลังจะสื่อสารนะคะ มาหาชาวธาตุลมใน 24 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ เรามาดูกันหน่อยว่าจะเป็นพลังงานแบบไหน ไพ่ขึ้นมามีราชาถือถ้วย ราชินีถือดาบ ราชาถือไม้เท้า มีพลังงานหนึ่งถ้วย แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ มนคิดว่าอยู่ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามนคิดว่าคนคนนี้นะ เขาน่าจะอยากใช้เวลาในการที่จะเข้ามามีโมเมนต์การ support พลังงานความรู้สึกกับคุณนะคะ มีโอกาสนะคะทางความรักที่จะปรากฏขึ้น เราแอบรู้สึกว่าพอหนึ่งถ้วยขึ้นมาคนนี้น่าจะมีอะไรที่คุณมองว่าตรงใจ ตรงพลังงาน ตรงความรู้สึก แล้วก็มีการหยิบยื่นบรรยากาศทางความรักนะคะ ให้แก่กันและกัน มันจะมีลักษณะของการ compassion เหมือนว่าคนคนนี้พื้นฐานพลังงานตัวตนนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีแบบความเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง เป็นแนวโน้มของคนที่เขาดูแบบอยู่ในสเต็ปอยู่ในเวของโอกาสและบรรยากาศทางความรัก ที่มันจะมีการเปิดใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานทางความรักทางความรู้สึกอะมนคิดว่า มันจะเป็นในแง่มุมของการมีโอกาสมี passion กับสิ่งต่างๆ แล้วก็มนว่าเขาน่าจะเป็นแนวแบบ มองในมุมเขามุมเราคือไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งหรือเอาตัวเองเป็น แง่มุมของบรรยากาศทางความรู้สึกที่มันไม่โอเคอะประมาณนั้น คือมนว่าเขาไม่ได้เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่นะคะแล้วก็รับฟัง พยายามมองในมุมของคุณด้วยลักษณะเขาค่อนข้างเป็นในเวนั้นนะแล้วก็ การจัดการการแก้ไขกับปัญหาอะไรต่างๆมนว่าคนคนนี้ก็เขาก็ค่อนข้างทำได้ดีนะคะแล้วก็ดูมีความรับผิดชอบมี passion กับการทำงาน ลุยเดินหน้า กับ เรื่องราวต่างๆที่จะก่อเกิดขึ้นเนาะใน step ต่อจากนี้นะคะ ทิศทางพลังงานในแง่มุมของความสัมพันธ์มันว่ามันจะมีการ support นั่นแหละมีโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้น และเป็นสายแบบดูแล take care ได้นะมันว่าคนคนนี้เนาะ ดูเขาเป็นคนที่มี passion กับ การใช้ชีวิตนะคะ แนวโน้มบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็น่าจะไปในแนวของการที่มีพลังงานการแบบ support ซึ่งกันและกันนะ สำหรับคนที่เขาจะมีการติดต่อหรือว่ามีการสื่อสารมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ อันนี้ภาพพลังงานที่ขึ้นมา เดี๋ยวมันขอไปดูกันหน่อยนะคะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรอีกบ้างเนาะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เขามีแนวโน้มที่จะ take action นะคะ มาถึงตัวคุณยังไงบ้างเอ่ย ให้ขึ้น The Empress นะคะมี เด็กถือดาบมีพลังงาน Temperance นะคะ แล้วก็พลังงานหนึ่งไม้เท้า รูปแบบของ Passion นะคะบรรยากาศทางความรัก บรรยากาศทางความรู้สึกเนาะ มันว่าจะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น ให้แบบว่าเปลี่ยนแปลงแล้วไปในจุดที่ดีต่อใจ happy ดีต่อความรู้สึกมากขึ้นเนาะ เปลี่ยนแปลงแล้วดีเปลี่ยนแปลงแล้วแบบว่ามีการปรับตัวกันเกิดขึ้นนะคะพลังงานประมาณนี้ มีโอกาสการคิดการวิเคราะห์การเริ่มต้นนะคะ กับเรื่องราวต่างๆที่เราจะได้เจอเนาะการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะ มาถึงนะคะ การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ ทีเนี้ยมนคิดว่า น่าจะได้มีการประเมินหรือมีการวิเคราะห์ในแง่มุมของความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็มันจะเป็นในลักษณะของคนคนนี้เขาก็จะเข้ามา take action และทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์พลังงาน ความรู้สึกของเรามากขึ้นเหมือนกัน อย่าง The Empress เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ในหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรักความสัมพันธ์เนาะ มันเป็นความแบบอุดมสมบูรณ์ที่ขึ้นมานะคะ ฉะนั้นมนคิดว่าบรรยากาศหรือว่ารูปแบบทางความรักอะ่ะ มันจะมีเรื่องของ passion และการส่องประเมิน analyze วิเคราะห์ความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ด้วยเนาะ เป็นการ ปรับเปลี่ยนหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก็ มนคิดว่าดีต่อใจละกัน ส่องกันไปส่องกันมา มี passion นะคะ ฉะนั้นการ take action ในการเข้ามามนว่าเขาก็ส่องคุณก่อนแล้วเข้ามาแบบ พาคุณให้การ take action ของเขามันจะตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกของคุณมากขึ้น คุณก็จะมองว่าการที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูเพิ่มเติมว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแล้วก็การ take action ใดๆนะจ๊ะ ไพ่มีขึ้น10ถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วย 7ไม้เท้า 2เหรียญ การ balance ความรู้สึกนะคะ การใส่ passion การใส่ความพยายามเข้าไป การแบบดูแล support ในเรื่องของ พลังงานจิตใจเนาะ คิดว่ามีแนวโน้มจะได้ออกเดทนะ ได้แบบมี moment ที่เป็น moment sweet time moment ที่จะได้เรียนรู้หรือได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้ แล้วก็มนมองว่า ค่อนข้างไปในทิศทางที่เป็นพลังงาน ความสุขนะคะ การที่จะได้เริ่มต้น กับสิ่งต่างๆ เติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันนะ ประมาณนี้เลย ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแนวโน้มต่อจากนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างเอ่ย ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะ 2ถ้วยนะคะ 5ไม้เท้า มี6ดาบ แล้วก็ 9ไม้เท้าค่ะ เป็นบรรยากาศของการส่องดูแนวทางอะไรต่างๆ การ move on จากปัญหา move on จากพลังงานเดิมๆเนาะ มันว่ามันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ มันมีเรื่องของอีโก้ มีเรื่องของ ความแบบเป็นตัวเองที่อาจจะมากไป ก็อาจจะต้องปรับจูนหรือปรับลดในส่วนของพลังงานตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า เราอยากจะเดินหน้ากับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ที่จะไปต่อในระยะยาวเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะทุกคนก็อยากให้รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ถ้าใครที่รู้สึกว่า พลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็นำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า พลังงานในคลิปนี้ไม่ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณเนาะก็ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ อยากให้รับฟังเป็นพลังงานบวกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ